สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปการสอนวิธีการค้นหารูปภาพพื้นหลังโปร่งใสนะครับ โดยใช้ Google นะครับ สำหรับวิธีทำนะครับ ให้เรามาที่ค้นรูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ชื่อนะครับ ภาพที่เราต้องการค้นนะครับ อ่าในที่นี้นะครับผมจะค้นหาภาพการ์ตูนนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ภาพที่เป็นพื้นหลังโปร่งใสนะครับ ให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับคำว่าเครื่องมือนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เรามาที่ สีนะครับ อ่าแล้วให้เราเลือกโปร่งใสนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะสามารถ ค้นหานะครับรูปภาพการ์ตูนนะครับที่มีพื้นหลังโปร่งใสนะครับ ได้แล้วอ่าสำหรับวิธีทำนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อผู้ที่กำลัง จะ ค้นหาวิธีนะครับ สำหรับการ ค้นหาภาพให้ มีพื้นหลังโปร่งใสนะครับ